สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะเนาะมื้อนี้นะคะก็เดินทางนะคะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ กับปู่หนองหลักนะคะเนาะอ่ารอไปติดตามนำกันนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายนะคะ ปู่หนองหลักสิฝากตอนพี่น้องเป็นตัวใดนะคะ เน้นย้ำให้ตัวใดนะคะก็ก่อนที่เขาไปรับชมนะคะคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะคะ เอาค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เข้าไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางนำปู่กันเลยค่ะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู
กราบนมัสการครับ
อ่ะเจริญพรจ้ะนำโค้งสุดท้าย
มาตามโค้งสุดท้ายและท้ายสุด
ครับ ครับ
มัน
ฝากตอน เอฟ ซี แล้วปูโค้งสุดท้าย
มันพอจะเลขตัดหมดมันพอจะเลขดับหลายต้องนำหาตัวบ่ดับเลขดับหลายหลาย
ปูตัดทิมตัดทิมตัดทิมบันไดก็ออกตัวนั้นได้หรอปู
อืมมันวันนี้พอจะเลขดับแม่นต้นชุดนี้ชุดบนนี่ก็ดับหมดได้เนี่ยถ้าตัดอีหลีเนี่ยบ่เหลือสักตัว
ครับ
เอ้าสิซื้อตัวไหนหรอว่าเหลือจักตัว
ยังว่านี่แหละ อีหลีได้ชุดเนี่ย
ครับ
คือตัวมันดับมาละ
สรุปเอาปากกาเขียว
ครับ สรุปโค้งสุดท้ายแล้วปู
อืม
เขียวเหนียวซับเนาะปู
อืมสิบหกเดือนหกหกห้าชุดสรุปล่างเอาล่างก่อนชุดสรุปล่างเนี่ยชุดสรุปล่างสูตรใหม่เอาล่างก่อนเด้อ
ครับปู
ชุดสรุปล่างล่าง
ไอ้บรรทัดที่ในกระเป๋าแบบนี้
ชุดสรุปล่างชุดสรุปล่างมันสิเดินต่อบ่
เดินงวดนี้แล้วปู
ตะแคงเอาเด้อเอาสิแข้งข้อเอาเด้อ
อืม เดินต่อบ่ถ้าเดินต่อก็มาหมานถ้าบ่เดินต่อก็บ่หมานเนี่ยเพราะอีหยังมันก็เป็นไปได้ถ้าเลขยังบ่ออก
ครับ
เพราะมันเป็นไปได้หมดเนาะเลขยังบ่ออกเลขยังบ่ออกเป็นไปได้หมดทั้งมาทั้งบ่มาชุดสรุปล่าง สรุปด่าง มันชนกันสองตัวงวดนี้
ครับ
วิ่ง
วิ่ง
สองกับสาม
สองกับสามบ่ปู
ดับห้าคือเก่า
ดับห้า
ดับห้าล่าง ตัดทิมโลด
อ๋อ
งวดก่อนดับหกขึ้นบน
ครับ
อืม
หนึ่งสามห้าหลักสิบบ่ค่ะปู่
อืม
สองสามนั่นหลักหน่วยเนาะ
อืม บ่บ่บ่เกี่ยวกับเลขบ่มักเลขงวดนี้เน้นเลยสามสาม สามสามกับสองสอง
ครับ
สามสาม ตัวเน้น
สามสามตัวเน้นบ่ปู
ครับ สามสาม สี่สี่ บ่เกี่ยวกับเลขย่านมันเป่า เพราะว่าถ้าบ่ฟันเกี่ยวกับเลขอย่างใดเป็นเท่านั้นบ่เป่าล่างเอาบน
ครับ
มีเลขเลขล่างมีเน้นแค่นี้แหละ
ครับ
หาตัวตัดบ่ได้เดี๋ยวตัดเดี๋ยวมันสิหมด
สองสามสองห้า
ถ้าตัดหมดคักๆเลย
ตัด ตัดออกสิเบิด
เพราะเลขคำนวณมันท่วมแต่เลขดับหมดแหม แต่ว่ากองสลากเขาบ่มีเลขดับจังว่านี่แหละ
ครับแม่นอยู่ปู
สูตรข่อยมีแต่เลขดับติล่ะ ว่าตามสูตรได้เนี่ย
ครับเว้าตามสูตรที่ปู
อืมว่าตามสูตรมีแต่เลขดับหมดเลย
เน้นที่สามสามบ่ปู
อืม นี่เลขเป่า
เน้นเลขเป่าเนาะปูเนาะ
อืม นี่เลขเป่า บัดมาสรุปบน เอาของไผสรุปดีล่ะ เพราะว่าสูตรมันเงินหลายสูตรเนาะ เอาสูตรบ่ตรงเลขดับเนาะ เอาสูตรที่บ่ตรงเลขดับ นี่ก็ตัดเลนก็ได้ดอกตัดหาดับ สรุปบน สรุปบนตัด สรุปบน
ครับ
ลูกบนแปดเจ็ดเก้า ตั้งหลักบัดนี้ สี่แปด ห้าแปด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่เก้า ห้าเก้า สี่เก้าเขียนผิด
สี่แปดสี่เจ็ด
อืม หลักหลักร้อยเอาสี่ใส่ สี่ใส่หมดเลย
ครับ สี่สี่แปด
หลักร้อยให้เอาสี่ใส่
อืม บนวิ่งสี่ วิ่งสี่ ดับห้าคือกันบนดับชนกัน
อ๋อ ดับห้าบนล่างชนกัน
อืม ถ้าตัดหลักห้าออกมันก็จะเหลือ
สี่แปด
ห้าเจ็ด ห้าแปด ถ้าตัดหลักห้าออกมันเหลือแต่หลักสี่
สี่เจ็ด
นี่ มันก็จะเหลือ สี่แปดสี่เก้าก็สี่เจ็ดเหลือแค่สามหาง พิจารณาเบิ่งเอา ผู้ใดมักตัวไหนก็จัดไป
ห้าแปด
<laughs> มาสรุปได้แค่นี้เพราะมัน
ห้าเจ็ด
เลขมันท่วมเลขดับหมด วัดตามสูตรสูตรดับหมดนะ
สี่ห้า
แต่บนนี่ปู่เน้นตัวใดค่ะ
สี่เก้า
เดี๋ยววิ่งสีสีลืมไปนะ บนเน้นๆไว้ ตัว สี่เจ็ด
วิ่งสี่มาครับ
อืม เพราะชุดเก่ามันต้มเลขดับหมด ชุดสรุปแล้ว
ครับ
ลองพิจารณาเบิ่งชุดสรุปหมดแล้ว
ผู้นักตัวใดก็ครับบน
ห้าเจ็ด
นี่เนี่ย เน้นสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
นักตัวสี่เจ็ด
ล่างนักสามสาม ลองสี่สี่
สามสามล่องสี่สี่
พิจารณาเบิ่งว่าเลขตัวไหนมันชุดไหนมันก็ตรงตรงกับสูตรเลขดับหมด มันโทมเลขดับหมดเลยยากยากแต่ว่ากองฉลากเขาก็ว่ามีเลขดับ
ครับ
อืม
กองฉลากไม่มีเลขดับ
อืมกองฉลากก็มีเลขดับว่าตามสูตร
ให้ เอฟ ซี ฟัง
ครับเอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี นี่นะครับแนวทางตัวเลขนะครับ
โอเค
สรุปได้แค่นี้แล้วงวดเนี่ย
ค่ะสำหรับเลขแนวทางของโค้งสุดท้ายของปู่หนองหลักเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ล่างของปู่เพิ่นให้มาเนาะค่ะก็คือ วิ่งสองกับสามดับห้าเนาะค่ะที่จับคู่มาได้ก็คือสองห้าสองสามสามหนึ่งสามสามสามห้าเบิ้ลมีอยู่สามสามกับสี่สี่เนาะค่ะแต่ปู่เพิ่นจะเน้นๆอยู่คือสามสาม
นะครับนั่นคือตัวเน้นเนาะ
กับล่อง ค่ะ คือตัวเน้นแต่ที่ตัวที่ปู่เพิ่นขีดตัดออกแหละสำหรับของปู่คือว่าเป็นเลขดับเด้อค่ะพี่น้องคะ
ครับ
ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่บ่ต้องการว่าให้มีเลขดับหรือจังใดกะ คือเล่นเบิดก็ได้ค่ะเล่นชุดเต็มของปู่เลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ
นะครับมันคือความเห็นส่วนตัวของปูเนาะ
ค่ะความ ค่ะสำหรับบนเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นวิ่งก็คือวิ่งสี่
ครับ สี่เม็ดเดียว
ดับห้าสี่เม็ดเดียว
นะครับ
ดับห้าคือเก่าคือกันกับล่างเนาะค่ะจับคู่ออกมาให้ก็มีสี่แปดสี่เจ็ดสี่เก้าห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ แต่ปู่เพิ่นจะให้เอาสี่มาใส่หลักร้อยเนาะค่ะ
ครับ
อาจจะเป็นสี่สี่แปดสี่สี่เจ็ดสี่สี่เก้าสี่ห้าแปดสี่ห้าเจ็ดสี่ห้าเก้า
นี่ ครับ
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
นะครับ นี่ก็เอาสุดท้ายนี่ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับ ที่เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ครับ ขอกราบขอบคุณปูครับ
อ่าอ่าลำลำด้วยถูกหวย
ค่ะขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
สาธุครับ
เอาค่ะพี่น้องหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะกับปู่มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้นะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อพี่น้องคะอ่านำเสนอนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ให้พี่น้องได้พิจารณานะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ